เอาช่วงนี้รายงานเนื้อรายงานโตกับพี่กับน้องยังเป็นทางการ พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเด็กหน่อยสองคนนี้มันเป็นพายมันคือเด็กมายืนร้องเพลงอยู่นี่ สวัสดีค่ะ น้องแสตมป์โตเกียวมิวสิกค่ะ
สวัสดีครับน้องลีโอโตเกียวมิวสิกครับ
แมนค่ะมือนี้เฮาสองคนมาจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเป็นตัวแทนจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ มามอบความม่วนความซืนให้พี่ให้น้องในมือนี้นะคะ
ซุมือก็บ่ได้ไปใส่ดอกอีเมซุมือก็มายางหลินเส้นทันอยู่นี่ล่ะ
มายังเล่นเซ็นทรัลบอกคิดว่าสิมีโอกาสได้มาร้องเพลงอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆในวันนี้นะคะ ขอบคุณทางทีมงานผู้จัดด้วยนะคะ เอาช่วงนี้บ่วอลายใหญ่ห่าง
บ่หลายใหญ่ห่างแล้วกัน
ไปสนุกกันต่อกับพวกเรากันเลยค่ะ
มื้อนี้นะครับฝากพี่น้องนอกจากสิมาส้มหมูเฮาแล้วก็สามารถส้มผ้าไหมจากอำเภอขอนแก่นได้เด้อพี่น้องเด้อมีแต่ของงาม
ถูกต้อง มีแต่อันงามๆ
ๆขอบคุณค่ะ
ก็เลยเขินจอย
ถึงบ่แม่นกัปตันอเมริกาแต่อ้ายก็ฮักเจ้าหลายกว่าไผถึงบ่แม่นยักษ์เขียวโตใหญ่แต่หัวใจก็คักกว่าไอรอนแมนถึงบ่แม่นซุปเปอร์ฮีโร่แต่อ้ายอยากจีบโตมาเป็นแฟนสเปคอ้ายหลายเว้าแบบแฟนแฟนมาควงแขนมาเป็นแฟนกันขอไอให้ลายได้บอกผู้สาวสเปคของเจ้าสิว่าจังได้รับแอดไอแน่เดี๋ยวสิแท็กไปจะพร้อมเปิดใจอายสิอยากเข้าไปหาสิหาเจ้าจนฟ้ากระดาวสิโศกสิหักจนนับอาจลงเพิ่นบ่เห็นมาขายสิดูแลเจ้าจนแก่เฒ่าเป็นตายายสิให้เป็นเจ้านายตลอดชีวิตเลยเด้อสิคุ้มครองเจ้าคักกว่าคนขายประกันการบินไทยกับบ่ปานที่อายฮักเธอถ้าโอเคสิส่งเจ้าไปเดียวว่าตั้งแต่ให้มาตะเวนเด้อถึงอายว่าแม่นทีมอเวนเจอร์จะหาเธอสุดหัวใจสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับชั้นหนึ่งชั้นสองสวัสดีสุขุสุขคนด้วยครับเด้
สวัสดีสุภูสุคนเลย
อ ถึงบ่แม่นกัปตัน อเมริกา แต่อ้ายก็ฮักเจ้าหลายกว่าไผ ถึงบ่แม่นยักษ์เขียวโตใหญ่ แต่หัวใจก็ฮักกว่าไอรอนแมนถึงบ่แม่นซุปเปอร์ฮีโร่ แต่อ้ายก็อยากจีบโตมาเป็น แฟนสเปคอ้ายหลายเว้าแบบแฟนแฟนมาควงแขนมาเป็นแฟนกัน ขอไอดีไลน์ได้บอกผู้สาวสเปคของเจ้าสิว่าจังได้รับได้อ้ายแน่เด้อสิทักไป จะพร้อมเปิดใจ อ้ายสิย่างก็ไปหา สิหาเจ้าจนหาแต่เอาสิโซคงสิหักจนน้ำอารมณ์เพิ่นบ่เห็นมาขายสิดูแลเจ้าจนแก่เฒ่าให้ตายอายสิให้เป็นเจ้านายตลอดชีวิตเลยเด้อสิคุ้มครองเจ้ากับกว่าคนขายประกันตามที่ให้กับบ่ไปที่อายฮักเธอถ้าโอเคสิส่วนเจ้าไปเดียว ว่าตั้งแต่ให้มาแต่เว้นเด้อถึงอายบ่แม่นชิงอเวนเจอร์ ก็หาเธอสุดหัวใจ สวัสดีแม่เพชรน้องพลอยด้วยนะคะบางหันยางมาแล้วเสียไปใส่น้อนี่
อยู่ใส่เนาะ
เพิ่นหลีไปใส่แล้วกับแม่ติ๊กนะคะ เอินอายในเด้อเอินอายในเด้อ อายคือเขินแท้บุ
เขินอีหลีตอนนี้นะ
เอ้า มาตรงมาตรงมันเจ็บระบมระทุมระเพลงมันอ่อนกระเพื่อมไปทางข้าใจข้าผู้สาวหัวเสียเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานวันวันสถานสลับเครื่องเฮือนวันใหม่สะทุกปลุกเสนอขึ้นมีเสียเขาเท่ๆละน้อง เขาคงสีพันเขาคงสีย่องกันเขาก็อยากแต่แต่สีเหตุกันโลดเขาก็อยากแบ่งปันให้บาดใจ เสียตีมีแห้งเสียเสียงมีเฮียลืมไอได้เด้อขึ้นสวรรค์ละสาอะไรลืมไอได้เด้อยามเธอมีแห่งคิดฮอดไอแน่เด้อ ยามเธอแล้วก็กันกับเขา ให้กินหอดแฟนเก่า ที่เคยก็เศร้าก็แลง อาเอิญไอแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมี จะบ้าเงินหน้าหน้าตาก็ลองบันหลังเขาวางใจน้องมักให้บ้างบาดเดินเขาปล่อยมันกันเลยเป็น เห็นไอ้หัวหน้าหน้าตาบ่พันบันหลังบ่ให้บ่อีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าเมื่อเขามาแต่ง เมื่อแรงนี่หลังเขาสิเปิดฉากทำการแสดงเหตุน้ำเจ้าจะสอดใจกินแล้วจะแม่เส้นแรงใจ เสียตีมีแห้งเสียแดงมีเฮียลืมไอเด็กเด็กขึ้นสวรรค์ละสาอะไรคือไอเด้อยามเธอมีแห้งคิดฮอดไอแน่เด้ อยามเธอแล้วก็กันกับเขา ใที่คิดหอดแฟนเก่า ที่เคยก็เศร้าก็แลงอาเอิญอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง เสื้อผ้าไหมไปฝากอายแน่เด้อ
ซื้อมาฝากอ้าย
ให้เก๋ๆ เรียกอายแน่เด้อยามเธอก็กันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่า ที่เคยก็เศร้าก่อนแลง อาเอิญอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮงเจ้าบ้าคนหนาหน้าตาก็เล่าบันหลังท้องหลังใจน้องมันแห่งบ้างบาดเงินทองป่วยมันกันเล็กแบง เล่นได้บ่นาลาตาบ่พังบ่หลับบ่ให้บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าว่าผู้เก่ามาแต่ เมื่อเล่นทีละเขาสี่ก็จะทำการแสดงคลิปน้ำเจ้าจะสอดแจ้งกินแล้วจะไม่แสลงใจ สติมีแห่งแสดงมีให้ยาลืมไอได้ในเธอสาวาลาสาลาได้อื่นอายในเด้อคือมีแห่งยิ้มที่ว่าอายแน่เด้อยามเธอแล้วก็กันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยก็เศร้าก่อนแลง อาเอิญอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง เอิ้นชื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง
นี่แหละเขาบอกว่าเป็นผู้ชมที่ดี ชมจริงๆนะคะ
ชมอีหลี ว่าแม่นเพิ่นที่ว่าเป็นหนังกลางแปลงบ่พี่ คือหนังกลางแปลงอยู่บ่
ย่างไก่ไปไกลมากกับมาเต้นเป็นหมู่กันในเด้อค่ะพ่อแก่เขิน Hello เดี๋ยว speak hot English มาเลย อีแล้วตอนสาวๆลืมข้าวอัตราของสองใจ ฉันจะเล่ากาตอนย้อนไป อายุแค่ได้ไว้จากพอดี พอทุ่มตรงละใกล้อมเรื่องกายยังหาเขาเรียกลายไม้ไปดูของมี พอลงมาก็พันเลยยังรักดียายแหลมโซพีก็ออกมาทิ้งแผ่นเรา ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่า ผมนั้นยังจำมันแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนนะต้องมายืนละเลงได้รำทำเพลงกันด้วยจังหวะดีดี ไม่ลำไยสายเอวก็ดีสายที่ว่าที่จะธุรกิจสตาร์ โอฮะโอ ฮะโอ ฮะโอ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  โอ และนา บันนี้ยายแหลมแกลาว ผมยาวสีขาวเงาจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนางอภักมีเอาใจป้าเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปโตเกียวมิวสิก ขนาดว่ากล้าเดา บ่กล้าเดาแห้งอีหลีมือนี่เที่ยงหลาย วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาแสดงบ้านเจ้าของ สมบัติเจ้าของเนาะตอนนี้ วันนี้ยายแหลมจะเล่า ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนางอภักมีเอาใจป้ายเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงเจ้าแววสะใจถ้าจะดูก็ไปโตเกียวมิวสิก อีกหนึ่งผลงานก่อนลองก่อนล่ำค่ะฝากตอนพี่น้องในรอบนี้นะคะวันนี้
ลูกโยกลูกหยอกซอยกันเด้ออีเมเด้อ น้องคนเกษตรวิสัยอายพนมไพรบอกใจกันจากกระดง งานแข่งเรือบ้านน้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยนักเชียร์ยวงคนคอยปีพายอย่างอายถือตา แข่งเรือลำชีมวนลายแล้วมองปีพายทุกทุกลำแลมา มีลำเดียวสะดุดตา
เอา
มีลำเดียว นึกสนเต้น้องไม่กล้าจะไปทางไหน
ลีโอเออ
เป็นกำลังใจ ก็ให้ไปได้รางวัลที่หนึ่งมาเงยถ้าไอ้แพ้เป็นลมแย่ๆเชื่อเกิน อย่าสบตานึกอายเขามองเพลินเพลินอย่าสบตานึกอายเขามองเพลินเพลินดูกันเนิ่นๆดูนานๆค่อยเว้า กัน นี่ละเนาะปิดวงไปแล้วเสียงกับปิดไปน้ำมันบ่ไหว
มันเป็นลูกเล่นมันเป็นลูกเล่น เพราะในหัว
มือแข่งเรือโนลำเอ้ยโอ้ไอมันเก่งล่าอยากไอ้เมื่อยสู่บักได้เมื่อยบักหมอบักหมอกลองตามพี่ชายเชียร์จนหอดก่อนบ่ายนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อนุ่มพี่พายอย่าแพ้เด้ออาอย่าเพลอยำเรือจะเข้าแข่งขัน อาอย่าเพลอยำเรือจะเข้าแข่งขันรวมแรงกัดฟันทุกคนต้องเอาธงชา อ้อกระใจกัดฟันกัดแพ้กระใจกัดฟันกัดแพ้ยากาตอนนี้ละพี่บ่มีคนเดินทางต้องพายกะใครอะไรฉันไม่ให้เป็นเรื่องคุณพี่ที่สามสีเป็นเรื่องผู้อื่นหากใจสับเบอร์ให้ดีกว่าให้ดีนะ ตัว ฝากตอนพี่น้องนะก่อนลองก่อนล่ำแล้วกันค่ะ สวัสดีแม่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี จากกันวันออกพรรษาถึงแม้มันตาน้องก็ยังเฝ้า คอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีใส่ว่าฮักน้องผู้นี้เป็นอย่างบ่มีจอมอ จากกันที่กาลสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกอดคอ ไปละไปแล้วให้รอไปละไปแล้วให้รอลูกสาวบ้านนาไปหอเขายกให้อายไป โอ้ บ่ขึ้นพอ บ่เงิดบ่รอใจไหมบอกคงใจหินเจอกับฟ้าอายค ลืมดอกดินสุขอุดาสาวนาคงไม่ทวิน สุขอุดาสาวนาคงไม่ทวินถึงต่างแดนดินคงสิไม่ มามอง อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเข้ามา ในละนำอยู่พุ่นคงลืมน้องผู้อยู่คอยละจังแม่นเบาสู่คอยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันมีอาทายตั้งตารอทุกวันมีอาทายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหินเออ อ้าวไปกินหมูแห้งสุกี้ไปกินหมูแห้งสุกี้ไปมีคนโกกองกายอยู่กงคงสุขละดนตาคนแต่ผู้สาวน้องแต่ข่าวมีแฟนหลายคนนะอารมณ์นอกใจทั้งหินสาวกาลสินธุ์เบิดหวังแล้ว มื่อนี้เห็นอีเมียใส่ผ้าแพร่ว่ามาก็เลยถ่วงสาวกาฬสินธุ์เนาะแม่เนาะ มาจากกาฬสินธุ์บ่แม่
มีแต่ผู้งามๆเนาะแม่เนาะ ทำบาปบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงอีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะ บุญบ่สมอายขึ้นไปปวดแด่พ่อหักแท้แต่ว่าบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กับน้องให้มาหักแฟนเพิ่นฟังเมื่อเขาเอิ้นไอเป็นพ่อบิดา ต้องยิ้มหาต้องฟังทางเดินอายกับเขาหักกันมาแต่นานเนิ่นคงบาปเหลือเกินน้องจะเลยแย่ง ลูกไรเดียงสาภรรยาก็น่าหัก น้องก็อยากเป็นผู้ทำให้รักลาอายหักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทางลงทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลงหยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าเสดออายหักไปก็บ่ดีให้รักนี้หยุดไว้ที่ลาไกลผู้มาหลังก็ต้องเป็นผ่านไป เห็นหน้าแฟนอายแต่น้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้หักอายแต่น้องทำบาปบ่ลง ลูกไรเดียงสาพันรยานาฮัก
เซ็นทรัลขอนแก่นครับ
น้องก็ยอมเป็นผู้ทำให้รักรา
ตาลายกับกล้องยังไงครับ
อายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาพอเจอกันชาจึงได้แต่หาทางลงทำบ่ลงน้องฮักว่าบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบ้าบ่ลงหยุดเถอะนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ
คุณเปียก
เศร้าเสดออายฮักไปก็บ่ดีให้รักนี้หยุดไว้เพียงไปผู้มาหลังก็ต้องเป็นไฟไปเห็นหน้าแฟนอายแต่น้องทำร้ายบ่ลงแม้หักอายแต่น้องทำบ้า บ่ลง หนึ่งผลงานเพลงส่งท้ายนะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องมือดีนั่งนะคะขอบคุณทุกๆคนในวันนี้ด้วยนะคะสาวผมเหอเอาขอเสียงน้องยกมือบ่อยๆก็ต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรักใครสามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีแหงหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นหน้าห้างให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมามัวผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นหน้าห้างก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ผู้สาวพบเพลอขอเสียงหน่อยเร็วเออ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  ผู้สาวหัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้เล็กเลวทำแล้วยังได้แค่เต้นหน้าห้างให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาโลกให้พอมีสุขใจกันบ้างเถิดนะยังรักโลกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเฮ็ดงานหลายๆเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก้อนตะเป๊กจังคอยออกอาการ นำกันมาเดินมา วันนี้ขอบคุณทางทีมงานผู้จัดด้วยนะคะ ขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะให้พวกเราได้มาทำการแสดงมือนี้นะคะ ผู้สาวผัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็วเออ เออเออเออ เออ ผู้สาวหัวเพลอขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาโลกภัยขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกหวงอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกป้อนจากเป็นจังคอยออกอากาศซุ่มหัวเพลินนำกันมาเด้อมา โม
เย้ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณแม่ๆสุขุสุขคนนะคะเด้อ
ขอบคุณอีแม่ด้านหน้าเวทีขอบคุณทีมงานผู้จัดนะคะ ขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอบคุณทางเซ็นทรัล
ขอบคุณค่ะ
ขอนแก่นด้วยนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาร้องเพลงบนเวทีที่เซ็นทรัลนะคะสำหรับวันนี้น้องสแตมโตเกียวมิวสิกแล้วก็น้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือให้กับศิลปินคนเก่งของเราทั้งสองท่านครับโอ้ยมวนหลายมวนหลาย อ้าวปฏิเบิ้งนะน้องสแตมกับน้องลิโอโตเกียวไปแล้ว
ครับ อ่า
เก่งคักเก่งแน่พี่น้องเอ้ย ลูกลูกบอสบิ๊ก ลูกลูกพ่อไก่ของเรา มื้อนี้น้องลีโอ น้องแสตมป์ไปออกงานที่เซ็นทรัลขอนแก่นเนาะจ้ะ สิบอกว่าลูกลูกพ่อไก่สามารถออกงานเดี่ยว ออกงานคู่ ออกงานกลุ่มได้เบิดทุกคนเอาโลด เก่งคักเก่งแน่ พ่อไก่เราก็ ปั้นเด็กเด็กขึ้นมามีแต่ผู้เก่งเก่งเนาะพี่น้อง รับงานได้เบิดซุคน สามารถรับงานได้หมดทุกคน ไปออกงานเดี่ยวก็ได้ เก่งคักเก่งแน่ มีความสามารถหลาย ก็แม่นลูกลูกบ้านโตเกียวมิวสิกนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ